สวัสดีครับอยู่กับผมคิงชุมพร วันนี้ก็จะมา ชมบรรยากาศ แหล่งห้วย น้ำลำธาร จะมีปูหอยปูปลาหรือไม่ ส่วนมากปูน่าจะไม่ค่อยมีนะ ถ้าไม่มีอะไรหรือว่า อะไรก็นั่นแหละเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆ วันนี้มาเที่ยวนะ โอ้ยากเกิน ชมบรรยากาศดีกว่าเท่านั้น ไม่ต้องหาได้ปูปลา มานั่งเลนน้ำ ชมบรรยากาศ มีปลานะครับท่านผู้ชม ปลาซิวนะ นั่นๆๆเห็นไหม ปลานะ เดี๋ยวผม จะปาก้อนหินนะดูนะ เดี๋ยวเอาใหม่ ดูนะก้อนหินนะเดี๋ยวจะปาเนี่ย อุ้ยได้สามเด้ง ดูนะเดี๋ยวปาก้อนหินไปนะ อุ้ยได้สามเด้งเลย ดูนะ อ่ะปุ๊บ นี่ครับ เอาใหม่นะดูนะ ปุ๊บปุ๊บสองสามเด้งได้สองสามเด้งทุกรอบ ดูนะบรรยากาศนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่ครับบรรยากาศ ก้อนหินนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะ หรือว่ามีก็ไม่รู้ดูนะ <laughs> โอเคครับเนี่ย อุ้ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม โอเคครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาทำอะไรอีกก็โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ